บ้านหนองชุมเห็ดมุ่งตรงบ้านหนองต่อไก่ สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้เราก็พาชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศ ข้างทางเรื่อยเปื่อยนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรเลย ได้มีโอกาสมานั่งรถเล่นชมวิวสบายสบาย จุดที่เริ่มต้นถ่ายวิดีโอคลิปคือ บริเวณวัดบ้านหนองชุมเห็ดนะคะ แล้วก็ลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถกันไปเรื่อยๆ คือจะไปเส้นทาง เมื่อก่อนตอนเรา นานมากแล้วนะคะ เราเคยเห็นตรงจุดนั้นๆเป็นทุ่งนา แต่ตอนเนี้ยคือก็ลองนั่งรถกันมาดูเนาะ แต่สรุปแล้วว่าทางดีมากนะคะ ก็เลยได้มีการบันทึกวิดีโอแล้วก็ เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชม ตรงนี้ก็คือจะลงมาจากวัดแล้วนะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่วันนี้น่าจะเป็นแดดแรงมากก็ไม่เจอผู้คนเดิน ไปเดินมาอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ มีโอกาส เราเองไม่ได้ลงจากรถนะคะ นี่คือที่ เขาเรียกนั่งรถมาตลอดนะ ก็ไม่ลงไปที่ไหนทั้งนั้นเลย เพราะช่วงนี้สุขภาพ จิตสุขภาพใจแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ค่อยดีกันเนาะ แล้วก็ ป้องกันตัวเองด้วย แล้วก็เลยเคยนั่งรถเล่นๆน่ะ เขาเรียกว่ามีความสุขกับการเดินทางเนาะ มีความสุขกับการเดินทาง การที่เราได้ไปไหนถิ่นฐานที่ไหนก็แล้วแต่เราก็จะทำวิดีโอคลิปมาให้เพื่อนๆดูเสมอ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น เมื่อด้านขวามือก็คือหอประชุมอเนกประสงค์นะ กลางหมู่บ้าน ตอนนี้เราก็จะเดินทางเข้าไป จุดเส้นหนองต่อไก่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ทุ่งไร่นามีแบบไหนบ้างอะไรบ้าง ลองดูกันเลย ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็แยกเข้ามาแล้วนะ ตรงไปยังเส้นหนองต่อไก่แล้วนะคะ จากแยกทับบริบูรณ์ คือถ้าไปด้านขวามือก็จะเป็นแยกทับบริบูรณ์ แต่ตอนนี้เราตรงไปตรงไปตรงไป คือเส้นหนองต่อไก่ โดยส่วนตัวแล้วเราไม่เคยมาเส้นนี้นานมาก เพิ่งมาเป็นน่าจะหลายปีรอบ10 ปีนะคะ เพิ่งมาครั้งแรก ก็ดูเปลี่ยนมากเลย เพราะว่าถนนข้อแรกคือถนนดี ข้อที่สองมีบ้าน เยอะมาก แต่คือที่มองไม่เห็นนี่ก็เพราะว่าเขาอยู่ไปลึกๆเข้าไปหน่อยนะคะ ไม่ได้อยู่ริมถนน แต่จุดนี้เราไม่สามารถอธิบายตรอกซอกซอยใดๆได้นะคะ เรามุ่งตรงอย่างเดียวให้ชมวิวทิวทัศน์อย่างเดียวเลย แล้วก็การเดิน โอ้ยฝุ่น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  การเดินทางครั้งนี้นะคะ เราก็แค่ ไม่มีจุดหมายปลายทาง ก็แค่ชมทิวทัศน์บรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ นี่ก็มีเส้นทางเลี้ยวไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> แต่ก็อยากถ่ายอยากอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่า จริงๆแล้ว ช่วงเราเป็นเด็กๆเราก็จะมีโอกาสได้วิ่งเล่นถนนเส้นเหล่านี้นะคะ แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปจำนวนมาก ตอนนี้ก็คือ ไม่เคยได้มาเนี่ย นานมาก เพิ่งมาครั้งแรกนะ เขาเรียกว่าถ้าเกิดมาจากจุดอื่นๆเนี่ย เราไม่เชื่อเลยว่าเป็นหมู่บ้านที่เราเคยวิ่งเล่นเนาะ เขาดูดีมากถนนหนทาง ตลอดเส้นทางเลยนะ ไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะคะ ก็ลาดยางมาตลอด ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นถนนดินแดงนะคะ แต่นั่นมันคือเมื่อหลายสิบปี แต่ตอนนี้โอ้โห ถนนดีมาก แต่อีกอย่างหนึ่งวิถีชีวิตชาวบ้านอาจจะเปลี่ยนนะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนเราเห็นตรงนี้เขาจะปลูกข้าว แต่ณปัจจุบันไม่มีข้าวค่ะ แบบเหมือนจะเป็นไร่เป็นอะไรหมดแล้วนะ เป็นไร่เป็นอ้อยเนี่ยดูบ้านด้านขวามือนะคะสวยงามมากเลย สวยมากจริงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ บางทีเราก็ค่อนข้างจะไร้สาระนะ อย่างวันเนี้ยชมวิวทิวทัศน์ก็ถ่ายมาก็มาลง แต่บางครั้งเราคิดว่าหลายคนที่ไม่ได้ไปจุดนั้นๆ อาจจะอยากเห็น เราเองอะคือ โดยส่วนตัวแล้วไม่ได้มาเลยนะ อย่างเงี้ยเราก็เหมือนก็บันทึกวิดีโอมาไว้ดูเองด้วยว่าจุดนี้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง แล้วก็มีบ้านเรือนอะไรเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ย เราคือตอนนี้คือไม่รู้จักอะไรเลยนะคะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆที่มาก็คือจะรู้ แต่เขาเปลี่ยนแปลงแยกนี้ไปตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าต้องกลับรถกลับแล้ว เพราะว่ากลัวหลง เนี่ยค่ะ ก็จะมีสี่แยกเนาะ แต่เราก็ต้องเลี้ยวรถกลับเพื่อไปทางเดิมนะคะ เพื่อจะกลับที่เดิม เพราะว่าเดี๋ยวจะหลง แล้วคลิปนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย